สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Two Wheel Base ช่องของคนรักมอเตอร์ไซค์ที่จะพาทุกคนไปเจาะลึกรีวิวพูดคุยทุกแง่มุมของรถ2ล้อทุกรุ่นในตลาดบ้านเรา วันนี้เรามีอีกหนึ่งครูเซอร์สไตล์บิ๊กไบค์ที่หลายคนเห็นครั้งแรกแล้วต้องร้องว้าว กับดีไซน์ที่เกินคลาส 150cc อย่างชัดเจนนั่นก็คือ Suzuki Intruder 150 รถครูเซอร์สปอร์ตที่โดดเด่นทั้งรูปลักษณ์ ออปชั่น และความคุ้มค่าใครที่กำลังมองหารถเท่ๆขี่ในเมืองก็ได้ ออกทริปก็ไหวรุ่นนี้ถือว่าน่าสนใจมากเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูแบบละเอียดทุกมุม ทั้งดีไซน์สมรรถนะ feeling การขี่จุดเด่นจุดสังเกต และราคาจำหน่ายในประเทศไทย Suzuki Intruder 150 เปิดตัวมาด้วยแนวคิดของรถครูเซอร์ขนาดเล็กที่ให้ความรู้สึกเหมือนรถใหญ่ ดีไซน์ได้รับแรงบันดาลใจจากตระกูล Intruder รุ่นพี่ๆที่เป็นบิ๊กไบค์ทำให้ภาพลักษณ์ดูบึกบึนดุดันและแตกต่างจากรอเรือถอถุง 150cc ทั่วไปอย่างชัดเจน เริ่มจากดีไซน์ด้านหน้าโดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดทรงเหลี่ยมแบบโมเดิร์นแยกไฟสูงไฟต่ำชัดเจนพร้อมไฟ DRL ที่ให้ลุคทันสมัยมากหน้ากากหน้าออกแบบให้ดูหนามีชิลสั้นๆ เพิ่มความสปอร์ตด้านล่างเป็นโช้คอัพหน้าแบบ telescopic ขนาดแกนใหญ่ดูแข็งแรงสมกับสไตล์ครูเซอร์ มุมมองด้านข้างคือจุดขายสำคัญถังน้ำมันขนาดใหญ่ 11 ลิตรถูกออกแบบให้ดูเต็มเฟรมทำให้ตัวรถดูใหญ่เกินพิกัด 150cc เบาะนั่งแบบแยกระดับเล็กน้อย คนขี่นั่งต่ำเท้ากางไปข้างหน้าเล็กน้อยตามสไตล์ครูเซอร์ทำให้ท่านั่งสบายเหมาะกับการขี่ระยะไกล ล้อแม็กขนาด 17 นิ้วหน้าหลังยางหน้าขนาดเศษ 100/80 และยางหลังขนาดเศษ 140/60 ทำให้ท้ายรถดูเต็มและแน่นมากสวิงอาร์มหลังออกแบบให้ดูแข็งแรง ส่วนโช้คหลังเป็นแบบโมโนช็อคทำงานร่วมกับสวิงอาร์มให้ความนุ่มนวลมากกว่าครูเซอร์ขนาดเล็กทั่วไป ด้านท้ายรถโดดเด่นด้วยไฟท้ายเลดดีไซน์โฉบเฉี่ยวบังโคลนหลังขนาดใหญ่พร้อมที่จับกันตกสำหรับผู้ซ้อน ท่อไอเสียทรงสปอร์ตหุ้มปลายโครเมียม เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์ Suzuki Intruder 150 มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด 154.9 cc แบบ 1 สูบ 4 จังหวะ SOHC ระบายความร้อนด้วยอากาศจ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีดให้กำลังประมาณ 14 แรงม้าที่รอบประมาณ 8,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดประมาณ 14 นิวตันเมตรที่รอบประมาณ 6,000 รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยเกียร์ 5 สปีด แม้ตัวเลขแรงม้าอาจไม่ได้สูงมากเมื่อเทียบกับรถสปอร์ต 150cc แต่จุดเด่นของเครื่องยนต์ตัวนี้คือแรงบิดในรอบต่ำถึงกลางทำให้การออกตัวทำได้ดีขี่ในเมืองสบายไม่ต้องลากรอบสูงมาก และยังประหยัดน้ำมันพอสมควรเหมาะกับการใช้งานประจำวัน ระบบเบรกหน้าเป็นดิสเบรกขนาดใหญ่ ทำงานร่วมกับระบบ ABS แบบ Single Channel ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการเบรกโดยเฉพาะเวลาฝนตกหรือพื้นถนนลื่น ด้านหลังเป็นดิสเบรกเช่นกันทำให้การควบคุมรถมีประสิทธิภาพมากขึ้น หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงผลความเร็วระดับน้ำมันระยะทางรวมทริปมิเตอร์และไฟแจ้งเตือนต่างๆ ชัดเจนอ่านง่ายแม้ในเวลากลางวัน น้ำหนักตัวรถประมาณ 148 กิโลกรัม ความสูงเบาะประมาณ 740 มิลลิเมตร ถือว่าไม่สูงมากคนตัวเล็กสามารถควบคุมได้สบายจุดศูนย์ถ่วงต่ำทำให้การทรงตัวดีแม้ความเร็วต่ำ feeling การขี่ในเมืองถือว่าทำได้ดีเกินคาด แม้จะเป็นครูเซอร์ที่ดูใหญ่แต่การควบคุมไม่เททวงเลี้ยวค่อนข้างแคบสามารถมุดรถติดได้ในระดับหนึ่ง ถ้านั่งสบายแฮนด์กว้างพอเหมาะทำให้ควบคุมทิศทางได้ง่าย เมื่อขี่ทางไกลความเร็วเดินทางประมาณ 90-110 กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้สบายเครื่องยนต์ไม่เครียดมาก แต่ถ้าจะเร่งแซงที่ความเร็วสูงกว่า 110 กิโลเมตร ชั่วโมง อาจต้องใช้ระยะเผื่อพอสมควรเพราะพละกำลังไม่ได้จัดจ้านแบบรถสปอร์ต จุดเด่นของ Suzuki Intruder 150 คือดีไซน์ที่โดดเด่นเกินคลาสใครเห็นก็คิดว่าเป็นรอเรือถอถุง 300cc ขึ้นไปเหมาะกับคนที่อยากได้ลุคบิ๊กไบค์แต่ยังต้องการความประหยัดค่าบำรุงรักษาไม่สูงและใช้งานง่าย ในเรื่องของความประหยัดน้ำมันอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ประมาณ 40-45 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสไตล์การขี่ถังน้ำมัน 11 ลิตรทำให้วิ่งได้ไกลเกิน 400 กิโลเมตรต่อการเติม 1 ครั้งถือว่าเหมาะมากสำหรับคนที่เดินทางบ่อย ในประเทศไทย Suzuki Intruder 150 เคยทำตลาดอย่างเป็นทางการโดยราคาจำหน่ายช่วงเปิดตัวอยู่ประมาณ 98,000 ถึง 105,000 บาทขึ้นอยู่กับช่วงโปรโมชั่นและสีสันที่เลือก ปัจจุบันบางโชว์รูมอาจมีรถสต็อก หรือในตลาดรถมือสองราคาจะอยู่ประมาณ 60,000 ถึง 80,000 บาทขึ้นอยู่กับสภาพรถและระยะทางการใช้งาน สีที่ได้รับความนิยมเช่นสีดำด้าน สีเทาเมทัลลิกและสีแดงดำซึ่งช่วยเสริมลุคดุดันให้กับตัวรถ หากเทียบกับคู่แข่งในคลาสเดียวกัน เช่นรถแนวครูเซอร์ 150cc รุ่นอื่นๆ จุดแข็งของ Intruder คือรูปลักษณ์ที่ดูใหญ่กว่าและมี ABS มาให้ขณะที่บางรุ่นในคลาสเดียวกันยังไม่มี แน่นอนว่าก็มีจุดที่ต้องพิจารณา เช่นเครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยอากาศ อาจไม่เหมาะกับการขี่หนักต่อเนื่องนานๆในสภาพอากาศร้อนจัดรวมถึงเกียร์ 5 สปีดที่รอบเครื่องอาจสูงเมื่อใช้ความเร็วปลาย แต่โดยรวมแล้วหากมองในแง่ของความคุ้มค่าดีไซน์และความแตกต่าง Suzuki Intruder 150 ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับมือใหม่ หรือคนที่อยากได้รถครูเซอร์ขนาดเล็กไว้ใช้งานประจำวัน ใครที่กำลังมองหารถที่ขี่สบายเท่ไม่ซ้ำใครควบคุมง่าย และงบประมาณไม่เกิน 100,000 บาท รุ่นนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากยิ่ง ถ้าได้ราคามือสองสภาพดีๆ ยิ่งคุ้มค่าเข้าไปอีก สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆ คนไหนเคยใช้ Suzuki Intruder 150 อยู่หรือกำลังตัดสินใจสามารถคอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์กันได้เลย สำหรับวันนี้ Two Wheel Base ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า